ครับสวัสดีครับผมพอกันได้แล้วครับก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้วันที่ยี่สิบห้าเมษายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ เมื่อนี้ผมก็ได้มาติดตามไทยเส็งยนต์การเกษตรสองพันยี่สิบ ซุปเปอร์จิ๋วครับ รถเอเสี่ยตึ๋ง มาจากจตุรพักตรพิมานครับ ตอนนี้เสี่ยชัยวุฒิกำลังขับอยู่ครับ ไทยเส็งซุปเปอร์จิ๋วครับ นี่แหละครับ กำลังเกี่ยวข้าวนาปรังหกสิบสี่อยู่ครับ ครับอาจจะเห็นลมจังน้อยเด้อครับเพราะว่ากั้งแดด กั้งกันแดดให้โทรศัพท์ครับ ครับหาไรหนูพร้อมครับ ไรหนูไปพอได้กินแรงครับ
เหลือเลย ไหนนี่แล้วค่ะนี่ อยู่นี่เลย สูอย่าเพิ่งสู โอ้มึงตายโลก ไปมาอยู่ อยู่ข้างหลั
ครับมาชมต่อครับ ตอนนี้พญชัยวุฒิกำลังขับรถเกี่ยวข้าวไทยเส็งยนต์ เพื่อการเกษตรครับ สองพันยี่สิบซุปเปอร์จิ๋วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งเพื่อนเอาเขาขึ้นรถเด้อครับ ไปเลยครับ ไปครับไปเบิ้งเพิ่นเอาเขาขึ้นรถครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจากไปก่อนเด้อครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ก้อนคำอิสานบ้านแมดเด้อครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับผม